สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ บอกว่าฟาวกินพะนะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกคนได้กินแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ซื้อมากินอย่างเต็มที่เลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ พิมพ์ซื้อมากินอย่างเต็มที่เลยนะคะ คนไหนอยากกินก็กินได้นะคะ ทุกคนกินได้ก็ซื้อมากินได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าสั่งซื้อจากที่ไหนนะคะ ทุกคนสั่งเลยนะคะ ทุกคนสั่งเลยนะคะ สั่งจาก GrabFood หรือ GrabMart นะคะเฮงรับตรุษจีนนะคะ ทุกคนแค่สั่งก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่กว่าห้าร้อยรายการเลยนะคะ ทุกคนมูลค่ากว่า สองล้านจุดห้าล้านนะคะ ทุกคนใช่ไหมพิมพ์พูดถูกไหม สองจุดห้า ล้านนะคะ ทุกคนพิมพ์จะมากินให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนในวันนี้นะคะ ทุกอย่างอยู่ตรงโต๊ะในวันนี้เดี๋ยวพิมพ์จะกินให้ดูทุกอย่าง นุ่มๆนุ่มๆเปรี้ยวๆกรอบๆนะคะกรอบๆกรอบๆเด้อพี่น้อง มาเด้อไผสิกิน มากินนำกันเลยเด้อ กากมันนะคะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากิน มากินนำกัน นุ่ม นุ่มเหนียวกรอบเปรี้ยวนะคะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนี่หืมแซ่บหลาย ปีกมันก็มีคือกันเด้อพี่น้องเบิง เบิงปีกมัน ปีกไก่ เค เอฟ ซี ก็มีคือกัน นี่ปีกมัน แต่เอาไว้กินที่หลัง กิน กินอันที่มันเป็นคาตุยสะก่อนนี่ เบิง กินอันที่มันเป็นคาตุยสะก่อน อยากแซ่บก็ต้องกัดกินไปเลยนะคะพี่น้อง อยากแซ่บเขาก็ต้องกัดกินไปเลย เพื่อรสชาติจะได้เข้มข้น และซูซ่า ตรงไหนใช่ไหมคะ ไม่มีตรงไหนหรอกนะคะทุกคนก็พูดไปงั้นแหละนะคะไม่ซูซ่านะคะแต่ว่าพิมพ์จะทำให้มันเป็นแบบ ซูซ่า ซูซ่าเด้อพี่น้อง บ่เกรงใจผู้ใดเราเด้อกัดกินเด้อบัดนี้นี่พี่น้อง พิมพ์สิกัดกินแล้วเด้อบาด กัดเอา มันจังสิได้ซูซ่าแซ่บ แซ่บนัวอร่อย ราดน้ำจิ้มเข้าไปด้วยพี่น้อง อร่อยแน่นอน มากินนำกันเนี่ยแซ่บ แซ่บหลาย บ่เกรงใจไผหรอกเด้อบัด ถ้ากินแบบ สุดซาสุดซา อร่อยอร่อย อร่อยแน่นอน ว้าวนะคะทุกคนดูหน้าตามันสิ ดูพิซซ่าสิคะทุกคน แบ่งให้ แบ่งให้ชิ้นหนึ่ง แบ่งให้ คนข้างๆนะคะคนข้างๆอยากด้วยนะคะ ก็แบ่งให้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ใส่เราถ้าเราอยาก ใส่น้ำจิ้มเข้าไปด้วยก็ได้นะคะทุกคนหรือไม่ หอมนะคะทุกคนหอมหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเดี๋ยวลองกินแบบไม่ใส่ดูนะคะทุกคนว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใส่มันก็อร่อยอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าพิมจะใส่นะคะ ก็ราดลงไปเลย ราดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปด้วยนิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคนโรสแฮมมาเอียนนะคะแบบกรอบนะคะทุกคนหรือว่าแบบแห้งนะคะทุกคน พิมพ์ไม่สั่งแบบนุ่มมากินนะคะทุกคนแต่ว่าพิมพ์สั่งแบบกรอบนะคะ เพราะว่าชอบแบบกรอบนะคะทุกคน ชอบแบบกรอบนะคะ อืม เปรี้ยวนะคะทุกคน เปรี้ยวสับปะรด เปรี้ยวๆหวานๆนะคะทุกคน เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อืม แบบแห้งวะตีใช่ค่ะแบบแห้งนะคะทุกคน อร่อยมากเลยนะคะแบบแห้ง นี่ ดูใกล้ๆนะคะ อร่อยนะคะทุกคน อร่อยนะคะ อร่อยนะคะทุกคน อร่อยนะคะทุกคน